เดี๋ยวเวลายิง
อ่า สวัสดีครับมาเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
ตอนแรกเป้ไม่มีแต่เป้ถั่วมาก็เลยได้นี้
เด็กชายอนุนพัฒน์เหล่าเมือง
เฮ้ย ไม่ใช่ ชื่ออะไรครับ
เด็กชายแย้มสัจจา
อานนท์
อานนท์แย้มสัจจา
อันนี้ชื่ออะไรครับ
เด็กชายจะพัฒน์เหล่าเมือง
อธิบัติเหล่าเมือง อ่า ต่อสู้กันได้ ฝั่งหนึ่งเป็นพระเอก ฝั่งมึงเป็นตัวร้ายกำลังสู้กันอยู่ นี่ตัวอะไรครับบุ๊ก
ทีเล็ก
ทีเล็ก
อันนี้เป็นฝ่ายตัวโกง
ไอตะโกง อ่า
อันนี้พระเอก
อันนี้พระเอก พระเอกเป็นชื่ออะไรนะ
อติมัตทอง
ออปติมัสไทม์
อติมัตไทย
เอออภิวัตพาย โอ้ อ้าว เนี่ยผู้ช่วยทหารเต็มเลย
โชว์
บินได้
อ้าวโห ตุ่มตุ่มแบบบิง
นี่นะ
บินยิงเลย ยิงยิงยิง บินแล้วก็ยิงกะยิง
ปืนได้
อ่ะฮะ แล้วทำไม
เออแล้วรถถังขึ้นไปด้วย ตู้รถถังระเบิด
ไม่
ยิง
โอ
ระเบิด
น้ำมันเลย
้เอารถถังขึ้น
ยิงถัง
เอารถถังขึ้นเลยเหรอ
น้ำมันยิงถังน้ำมัน
โอ้
ระเบิดตู้ม
มาตุ้ม
ระเบิด
อืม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 
เออโยนทิ้งดีกว่า ตู้มคนตายหมดแล้วอ่ะพี่โยนถังน้ำมัน
โอ้ยอย่าตอบไหว
ระเบิด
อ้าวอ้าวรถถังตกแล้ว
อืม
เอาเอาเอาไอ้ต้นไม้ล้มนะภูภูต้นไม้ล้ม จับต้นไม้ล้มนะ
วางแล้ว
อ้าวก็ขวางต้นไม้เลย
อ๋อ
แม้สมมติพี่ภูเป็นทหารเฮ้
เอ้ย ตาโช
อ่ะภูเป็นทหารภู
ย พี่ภูหนูยังไม่มา
นี่ ตี
หนูยังไม่มาเลย
เราได้เวลารบกับบุ๊กแล้วได้เวลาสู้กับบุ๊ก
ก็
เออ
อันนี้ทีมของพี่ภู
จั่วสิ
อ้าว
สมมติ
สมมติอ่ะสมมติ
ตา
แต่ว่าพี่จะไม่ใช้ทีมพี่พี่ใช้ตัวเอง
มันก็
อืม
สมมติ
ตามา
อันคือป่าของไดโนเสาร์แล้วอันนี้ต้ออารมณ์
ไม่ใช่ ตาเมื่อกี้ตาเป้ใช่ไหม
เออ
เป้หยิบอันนี้มา
อันนี้เป็นอารมณ์อันนี้
อันนี้อันนี้เป้กับโชว์เล่นจากที่ยายพาสอนเล่นไพ่เมื่อกี้นี้ ใช่ไหม เมื่อวานยายพาสอนเล่นใช่ไหม
ตัวก่อน
เฮ้ยบุ๊กปิดพัดลมทำไมตาตัวนั้นไงล่ะอะไร
อ๋อ ตัวนี้ไง ตัวนู้นมัน ตัวนั้นมันพัดไอ้นั่นถังน้ำมันหมดเลย
ตัวสาวสองเดี๋ยวได้ยิงถังน้ำมันก็ใส่บุ๊กไว้จะได้ระเบิดใส่บุ๊ก
ฮะ อันนี้โชว์กับเป้กำลังเล่นไพ่ใช่ไหม
ก็ไดโนเสาร์บินไม่ได้ไดโนเสาร์บินไม่ได้
ใช่
เล่นอะไรอยู่
เล่นไพ่
เออ อ้าวตำรวจมาจับแล้วจับ
น้ำเย็นเลยเหรอ
เออ
นี่แน่บุ๊ก
อ้าวนี่ไงบุ๊กเป็นทหารมาจับเนี่ย
บุ๊ก บุ๊กบุ๊กบินไม่ได้นะเพราะว่าพี่บุ๊กไม่ใช่
เอาตาเป้
ตำรวจเออบินเออ
อ้าว ทหารภูภูลงเอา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 รถรถเอาเครื่องบินติดจรวดติดข้างหลังภูดิดูที่เสริมกำลัง
มันกำลังก็มีที่ติดอะยาย
นะเอาวางไว้ที่เอาวางไว้เอาวางไว้เออดูที่มันจะยิงได้ไกลไหม
อ่ะยิงเครื่องบินนี่นะชี่เอ่ย
แอบดูเป้ตกเลยอ่ะ
ชี่ยิงใส่โจมตีไดโนเสา
หนูเบ สามเลย
ร์
กูจั่วสิ
โจมตีด้วย
จั่วไปแล้ว
โจมตีไดโนเสาร์แล้ว
นี่นะยิงรถถังยิง
ส่งของ
เร็วว่าง
ตกเลยป่าเข้าไป
ตกแล้ว
เอาตัวนี้
ไหน
ที่ลองไปได้บนได้
ทหารมีกี่ตัวเนี่ยทหารมีกี่คนเนี่ย
ทหารมีสามคน
อืม
แม่ดูดิแม่ถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปนะ
ขอเรียงให้เสร็จก่อนนะ
อ่ะขอเลี้ยงให้เสร็จก่อนนะครับ
เอ้ยเอาทหารปีมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนเดี๋ยวนับจะนับ
เรียงก่อนบางตัวตาย
อ่ะโอเค อ้าวถ่ายรูปแชะเสร็จเรียบร้อย
อ้าวเป้จะชนะนะ
อ้าวไหนไหนไหนทานทานเอาเอาเอาติมัสบ้างเนี่ย
เป้เอ้ยเอ้ยให้น้องดิ เอ
มาที่มันอะไรอะ
แต่นี้จริง
หนูเป็นหมาป้าแล้วบุ๊กอะ
โอ้แตงร่างน้ำป่าแล้ว
แต่ว่าบุ๊กบินไม่ได้
เอาเอาเครื่องบินติดข้างหลังสิเดี๋ยวก็บินได้
เออมันบินไม่ได้นะเครื่องบินแต่ข้างหลังอ่ะนั่นมันกองทัพหนูไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ
ใช่กองเครื่องบินหนูไป เอ้ยนั่นมัน
แม่ยิงขึ้นมา
อืม
เฮ้ยไม่ใช่นั่นเครื่องบินพี่
หนึ่ง
นี่เครื่องบินมีอีกอันนึงนี่คุณครู ครูเนี่ยเครื่องบินในตะกร้าในตะกร้ามีอีกอันนึงเออ
เฮ้ยไม่ได้ของพี่
ขอพี่ตานึงพี่จะบินได้
จะเป็นผม
ผมไม่มี
หนูเอาแต่ก็ขึ้นบินแล้วนะ
อ้าวแล้วพี่จะบินไงล่ะพี่มีปีกอะ
ตรง มันนี่เนี่ยมีเนี่ย
โช
เอาเอาเครื่องบินนั้นเลยเหรอ
เป้วางนะ
เวลาลมพัดมันก็แรงมากเลยนะตัวเนี้ย
เป้วางแล้วนะโช
วันนี้ภูก็ชนะเราสิเพราะว่าภูพัดเร็ว
ตอนหนูก็โยนหนีไง
เออ
ไอ้บุ๊กเอาขึ้นไปแค่ลำเดียวดิ
เออเอาแบ่งกันเดี๋ย
ถึงเวลานับแล้ว
เดี๋ยวยังไม่หมดแถว
ไอ้เป้ตอนนี้เป้กำลังโกงน้องอยู่
ยังไม่หมดกองเลย
ยิง
ยังไม่ได้
เป้
ปืนใส่เครื่องบิน
กอง
นะห้ามโกงน้องนะ
พังนี่ก็ใส่คันหนึ่งแล้วพัง